ไปค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็วันพุธเนาะค่ะเนาะพุธที่ 26มื้อนี้ก็สิจัดส่งลงลังอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็สิมารีวิวเสื้อกั๊กคือเก่าเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้เราจัดส่งปลายทางจังหวัดอะไร อันนี้ก็เป็นเสื้ออสมคือเก่าล่ะค่ะอสม จะมีโลโก้แล้วก็ธงชาตินะคะ ข้างหลังก็จะปักชื่อหมู่บ้านค่ะ วันนี้ไปทางชัยภูมิค่ะ4จังหวัดนะคะ วันนี้แต่จะเอาตัวอย่างของชัยภูมิมาให้ดูนะคะว่าสั่งปักข้างหลังมาด้วยค่ะ แล้วก็เป็นสีทองนะคะ สะท้อนแสงรุ่นโปร 699 ค่ะ กระเป๋าหน้า2ใบ แล้วก็มีหมวกค่ะ อันนี้กำลังจะจัดส่งให้ลูกค้าที่อยู่ชัยภูมินะคะ สั่งมาแล้วล็อตหนึ่งค่ะ แล้วก็สั่งมาเพิ่มอีก1ล็อต ทางร้านก็จะส่งให้แล้วค่ะวันนี้เนาะ สั่งมา 2-3 วันแล้ว เพิ่งจะปักข้างหลังเสร็จนะคะ ก็เลยเพิ่งได้จัดส่งวันนี้เนาะ ชัยภูมิรอรับเลยนะคะ แล้วก็มี ปราจีนบุรีด้วยค่ะ วันนี้เนาะปราจีนบุรี แล้วก็สงขลาค่ะ สงขลานี่ลูกค้าเก่าเหมือนกันนะคะ FC ลูกค้าเก่าค่ะ สั่งไปแล้วรอบนึงเหมือนกัน แล้วก็พิษณุโลกค่ะ คุณพี่สิริศิลป์พิษณุโลก ลูกค้ารอบ2เหมือนกันค่ะ อันนี้เนาะรอบแรกสั่งเสื้อกั๊กค่ะ รอบ2สั่งเสื้อโปโลค่ะ โปโลพร้อมปักอสมนะคะ หน่วยงานอสมหมดเลยค่ะเนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะจัดส่ง ไปทาง4จังหวัดค่ะ ส่วนของชัยภูมิก็จะเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่า สั่งมาเป็นล็อตนะคะ ทางร้านปักเสร็จก็จะ ทำการแพ็คแล้วค่ะ แพ็คใส่กล่องลงลังให้เนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แถมแมส ผ้าปิดจมูกให้ค่ะเนาะ ช่วงนี้แถมจนกว่าแมสเราจะหมดค่ะ แมสผ้าเนาะ หมวกด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นชุด 699 ค่ะ โปร 699 ค่ะ โปรนี้ขายดีค่ะ ลูกค้าสั่งเข้ามาเยอะค่ะ เกือบทุกจังหวัดเลยทั่วประเทศเนาะ แล้วก็ค่าจัดส่งนี่ฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางก็จะบวก 3% แค่นั้นละค่ะ แต่ถ้าโอนเลยไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเลย แค่จ่ายแค่ 699 เองเนาะ วันนี้จัดส่งให้แล้วนะคะ ชัยภูมิ ปราจีน สงขลานะคะ พิษณุโลกค่ะ รอรับได้เลยเนาะ แล้วก็คิวต่อไปก็กำลังปักค่ะ ปักหลัง ทยอยปักหลังเรารับออเดอร์ทุกวันนะคะ เราก็จะทยอยส่งทุกวันตามคิวค่ะ ใครสั่งก่อนได้ก่อนนะคะ รีบสั่งเข้ามาเร็วๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าเริ่มทยอยสั่งเข้ามากันเยอะแล้วค่ะ ทุกจังหวัดเลยส่งฟรีทั่วประเทศเนาะ สาวอีสานรับออเดอร์ทุกวันค่ะ ตัวอย่างก็เนี่ยค่ะ วันนี้จะจัดส่งแล้วนะ อันนี้โปร 699 ค่ะ กระเป๋าข้าง2ใบนะ ชัยภูมิค่ะ ชัยภูมิ แล้วก็ปักชื่อหมู่บ้านด้วย คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนอีกแล้วค่ะสิไปส่งสินค้า <laughs> ส่งแฟลชเหมือนเดิมนะคะขนส่งแฟลชเหมือนเดิม ไปแล้วค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสาวอีสานสิมาอัปเดตส่งให้จังหวัดใดอีกเนาะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จัดส่งลงลังใส่ลังแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแพ็คแล้ว ไปค่ะมื้อนี้เบาๆค่ะสี่ซองกันหนึ่งลังค่ะ COD นะคะ เก็บเงินปลายทางค่ะ